สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนุ้ยคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย ซ้อแอน อรดีคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ด่วนล่าสุดบอสบอยโพสต์อวยแบบนี้ ให้น้องคนนี้ งานนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะทีนี้พี่น้องจ้า เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดบอสบอย ศิริชัยลาวก็ได้โพสต์แบบนี้ละพี่น้อง มีน้องอันปราย กนกพรมาเยี่ยมลาวเนาะพี่น้อง ก็พร้อมทั้งรูปภาพงามๆพี่น้องจ้า บอสบอยลาวโพสต์แบบนี้ ลูกสาวหล่ามาเยี่ยมให้กำลังใจพี่ๆซ้อม น้องปราย ปราย กนกพร ศิลปินผลผลิตจากของใจเกินร้อย ตอนนี้เป็นศิลปินที่มีแฟนคลับติดตามผลงาน ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ ให้ได้มีผลงานออกจากวงไปแล้ว ยังคอยมาเยี่ยมเยือน งานไหว้ครูก็มาทุกปี และให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่เสมอ ขอให้หนูเจริญเจริญนะครับ ฝากติดตามผลงานของลูกสาวด้วยนะครับ ซั่นพี่น้องจ้า บอสบอยลาวก็ว่าฝากติดตามผลงานของลูกสาวแหน่เด้อ น้องปราย กนกพร พี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆก็มาคอมเมนต์หลายหลาย เอฟซีหลายๆท่านเนาะพี่น้อง ก็มาแสดงความคิดเห็นดีใจนำน้องปราย กนกพรเนาะพี่น้อง สวยๆ คนที่ไม่ลืมบุญคุณ คนมีแต่เจริญงอกงาม ใช่เปล่ามาหาพ่อหรือมาหาใคร ปราย กนกพร ซั่นเพิ่นแซวเนาะพี่น้องจ้า ป๊าด อ้ายคือหล่อคักแท้ ซั่นพี่น้องจ้า ลูกสาวพ่อบอสแม่แอน ลูกสาวพ่อบอยแม่แอน น่ารักค่ะ น้องปรายน่ารักค่ะ รักและติดตามนะคะ ท่านนี้ก็ว่า ไปหาพ่อหรือไปหาไผวะ ซั่นแซวเล่นเนาะพี่น้อง ลูกสาวพ่อบอยแม่แอนใจเกินร้อย น่ารัก ลูกสาวพ่อบอยแม่แอน น่าฮักเนาะพี่น้องจ๋า ไปแล้วก็กลับขึ้นมาเยี่ยมเพื่อนๆ งานไหว้ครูก็มาทุกปี เป็นตาฮัก ลูกสาวพ่อบอยแม่แอนน่ารักมากจ้า คิดดีทำดีย่อมได้ดี สิ่งดีๆตอบแทน หมานๆปังๆเด้อลูก อีกท่านนี้ก็ว่าลูกสาวพ่อบอยแม่แอนน่ารักมากจ้า ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ลูกสาวพ่อบอยแม่แอนเก่งแล้วค่ะ ลูกสาวพ่อบอยแม่แอน พี่น้องเอฟซีหลายๆท่านก็คอมเมนต์ในทางเดียวกันว่าลูกสาวพ่อบอยแม่แอน เฮงๆปังๆรวยๆ เก่งมาก น่ารักมาก น้องน่ารักมากเนาะพี่น้องจ้า น้องปรายสวยน่ารักมาก ขอให้ปังๆ น้องปรายมาส่งกาแฟพี่เบนซ์ ซั่นเพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง น่ารักมาก แต่ว่าวันนี้พ่อบอยหล่อออร่ามากว่าซั่น เพิ่นก็ซ้อมใหญ่เนาะพี่น้องจ้า ติดตามทุกคนที่เป็นลูกของบ้านใจเกินร้อย ถ้าไม่ใช่ลูกใจเกินร้อยเราก็ไม่ได้ติดตามค่ะ ถ้าคนแวะเวียนมาใจเกินร้อยจะติดตามทุกคน นอกนั้นแล้วขอให้ตามเพราะหัวใจอยู่ที่หมอลำใจเกินร้อยคณะเดียว ป๊าดโธ่ สุดยอดเลย เป็นนั่นติดเอฟซีหมอลำใจเกินร้อยอย่างคักเลยพี่น้องจ๋า น้องปายน่ารักมากค่ะ สม่ำเสมอดีกับใจเกินร้อย เห็นน้องแวะเวียนมาตลอด พี่น้องบ้านผือรัตนบุรี เอฟซีตลอดกาลครับอ้าย น่ารักมากค่ะ น้องปายเป็นเด็กน่ารัก เสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเคารพพ่อบอยแม่แอนเสมอ น่าฮักเนาะพี่น้องจ๋า น่ารักเสมอ คนนี้เคยเป็นยังไงก็เป็นเหมือนเดิม เป็นตาฮักเนาะพี่น้อง น้องสองน้องน่ารักตลอดเลย เด็กคนนี้วันแรกที่น้องบอยไปรับเอาที่บ้านเกิด น้องรักษาความดีไว้แบบนี้นานๆ นะคะ แม่นเนาะพี่น้องจ๋า ดีใจนำน้อง ก็ขอให้น้องปายกนกพรเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทั้งบอสบอย ซ้อแอน สุผู้สุคนเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย